กัญญมนคุณแม่ลูกสี่กลับมาแล้วค่ะ วันนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ขออวยพรให้ผู้ติดตาม กัญญมนคุณแม่ลูกสี่มีความสุขนะคะ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคโควิด ก็ข้างนอกวันนี้อากาศเย็นแล้วที่ประเทศโปรตุเกส วันนี้แม่สั่งปลาไว้ เมื่อคลิปที่ปีที่แล้วคลิปสุดท้ายพาไปดูร้านขายปลาเขยา วันนี้จะพาไปดูร้านขายปลาสดนะคะ แม่สั่งเม่นทะเลเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่าหน้าตาของเม่นทะเล ตัวเป็นๆจะเป็นยังไง แต่ว่าก็ได้แอบดูใน Google แล้ว โอเคจ้ะ ไปดูกันเลย ไปค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ร้านขายปลา คนเยอะเลย เข้าคิว มาก็จะต้องมีแอลกอฮอล์ตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปรับบัตรคิวตรงนี้นะคะ แล้วถึงเข้าไปในร้านได้ นี่นะคะ โอ้วันนี้มีปลาตัวใหญ่เลย ร้านขายปลาสด ปลาทะเล วันนี้มีกุ้งมาด้วยนะคะ ปลาแซลมอน อันนี้ red mullet นะคะ อ๋อ ดูสกิปตรงนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกสดๆ Olá อันนี้เป็นเจ้าของร้านนะคะ Olá tudo bem Obrigada อันนี้เจ้าของร้านนะคะ พี่ผู้ชาย
Olha, está
Vamos para a Tailândia.
Tailândia Gonna put on YouTube.
Como é que, como é que se diz bom dia em tailandês?
สวัสดีค่ะ
Savadica!
นี่นะคะ
Então diga savadica!
ค่ะ ลูกค้าจะเยอะ อันนี้ก็จะเป็นปลาปลาทูตัวใหญ่บ้านเรา นี่กะละเปาตัวเล็ก วันนี้ไม่มีซาดีนนะปลาซาดีนไม่มี โอเค นี่ได้แล้วหอยเม่นทะเลที่สั่งเอาไว้ นี่นะคะ โอเค Obrigada เดี๋ยวมาดูว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่
Pois trazes a caixa?
ทั้งหมดนี้นะคะ หอยเม่นทะเล สิบห้า ตัว ก็ สิบ ยูโร สิบ ยูโรตีเป็นบ้านเราก็ประมาณ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาท เดี๋ยวจะเอาไปบ้านไปแกะกินดูนะคะ เป็นการกินหอยเม่นทะเลสดๆ ของแม่เหมือนกัน กลับมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมากัน แม่ได้ไป Google แล้วนะ Google ดูว่าหอยเม่นทะเลเนี่ยนะ จริงๆแล้วไม่ใช่ไข่หอยเม่น คือรังไข่กับอัณฑะของมัน แล้วตัวหอยเม่นตัวผู้ตัวจะเล็กกว่าตัวเมีย นี่คือตัวผู้นะคะ หอยเม่นตัวผู้จะมีรสชาติที่อร่อยกว่า นี่คือความแตกต่าง สิบยูโรอ่ะ คือถูกมาก ถูกมากจริงๆ นี่ตัวมี นี่นี่ตัวผู้ ถ้าตัวใหญ่ๆจะตัวเมีย โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ ตัดเลย อ้าวพี่แม็กครับ นี่ ดาราประจำหน้ากล้อง <laughs> มาอีกแล้ว แล้วเราก็เทน้ำออก นี่มาดูใกล้ๆค่ะ นี่คือข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดให้สวยงาม เราจะต้องล้างทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูหนึ่งตัวก่อน ว่า อ่า เราจะต้องล้างทำความสะอาด แล้วก็เราจะต้องดึงเอาส่วนตรงนี้ที่ เหมือนส่วนตะไคร่อ่ะ อ่ะ ออกมาก่อน นะคะ สีดำๆตรงนี้เราออกมาก่อน นี่ เห็นไหมคะ ไม่ได้เยอะนะ หอยเม่นทะเลที่นี่ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นจะเรียกอูนินะคะ โอเค เดี๋ยวทำให้ดูตัวหนึ่งก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนแม่ทำล้างเสร็จเรียบร้อย โอเคจ้ะ ล้างได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูใกล้ๆกันนี่ เอาเมือกดำๆออก แล้วเดี๋ยวจะมาดื่มกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นรีเซว่านะคะ ปี สองพันสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทอง เมื่อปี สองพันยี่สิบ ทำจากองุ่นสีทอง พรีเมียม ในเขตคันเตเยส เขตที่แม่อยู่นี่แหละ มี อ่า ไร่ฟาร์มองุ่นนะคะ ตัวนี้ ก็เขาจะทำมาให้ให้เหมือนกับแชมเปญ ถ้าพูดง่ายๆ จะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ นี่ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวแม่จะมาชิมให้ดูนะเจ้าว่ารสชาติเป็นยังไงเย้มาชิมกันจ้ะ นี่ตัวใหญ่เลย อืม อืม รสชาติอร่อย มันแล้วก็ครีมมี่ อืม อีกหนึ่งคำนะจ๊ะ ขอมาดูใกล้ๆค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ ข้ามโกซากะ อ่านะคะ อืม ตัวใหญ่เจอรสชาติอร่อย ครีมมี่ ละลายในปาก อืม อืม อร่อยดีงามมากค่ะ ก็แม่ก็ขอจบคลิปนี้นะจ๊ะ ด้วยการกินหอยเม่นทะเลสด ที่ซื้อมาจากร้านขายปลาที่ในตลาดตอชา ขอบคุณที่ดูวิดีโอของแม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอของแม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กัญญมนคุณแม่ลูกสี่ด้วยนะคะ